สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เป็นไงคะ ไม่เจอกันนานเนาะกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทางหุ้นนะคะ รวมหุ้นเช้าบ่ายนะ ไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลี สิงคโปร์ อินเดีย แล้วก็อียิปต์นะคะ ล่าหุ้นเช้าบ่ายเนาะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องลงให้เฉพาะวันจันทร์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พี่น้องทำงานนะทำงานทุกวันเลย ฉะนั้นช่วงนี้จะไม่ได้ค่อยได้ลงนะคะสำหรับ คลิป ทาง YouTube นะ แต่ว่าก็พยายามไปลงให้ที่ชุมชนบ้างนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะลงให้ที่ชุมชน แต่ว่าก็ ไม่ค่อยว่างเลยค่ะ ตื่นมาก็ ทำงาน กลับมาก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ไม่มีเวลาทำคลิป พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ สมาชิกด้วยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาวันจันทร์เนาะวันจันทร์พี่น้องลงให้อยู่นะ วันจันทร์พี่น้องให้เด่น3กับเด่น7ไป ปังมากๆเลยนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะ วันจันทร์ที่แล้วนะ ใครที่ตามก็ สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ วันจันทร์พี่น้องให้เด่น7กับเด่น3ไปก็ปังนะคะ16เด้ง นะสำหรับวันจันทร์นะคะ ส่วนวันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์นี่ ไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าวางให้ที่กลุ่ม VIP สำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดแนวทางพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น นะคะ สามรัฐดาวโจนส์นะ แล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ พี่น้องลงให้ที่กลุ่ม VIP ก็จะมี หลายแนวทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา ฮานอยนะคะ ฮานอยก็หลายนอยนะ ทั้งนอย นอยพิเศษ ปกติ VIP นอยอะไรเอ่ย นอยสตาร์นะคะ แล้วก็นอย 4D ก็ค่อนข้างปังทีเดียวนะสำหรับฮานอยนะคะ ไปเจอกันได้ที่กลุ่ม VIP นะ แล้วก็มีลาวพัฒนาแล้วก็ลาวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ลาว VIP ลาวสตาร์สตาร์ VIP ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ลองติดตามเข้าไปดูได้นะ ส่วนลิงก์ add ไลน์พี่น้องจะปักหมุดไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ใครที่อยากตามพี่น้อง แนวทางนะคะเฮงๆปังๆ ก็สามารถตามไปที่กลุ่ม VIP ได้นะคะ วันจันทร์เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเนาะสำหรับหุ้นนะคะ พี่น้องก็คิดถึงสมาชิกที่ YouTube เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมาลงแล้ว จะให้ไปติดตามที่ VIP นะคะไม่ใช่นะก็คือ พี่น้องไม่มีเวลาจริงๆค่ะมันเหนื่อยค่ะทำงานพี่น้องทำงานประจำทุกวันแล้วพอเวลาเลิกงานกลับมาแล้วก็ไม่มีเวลาแล้ว ที่จะมานั่งทำคลิปอัดคลิปนะคะและทำไม พอหลังๆ ทำไมถึงได้เปิดกลุ่ม VIP ก็เหตุผลก็นี่แหละค่ะหลักคือสมาชิกถามหาว่า ไม่ลงคลิปหุ้นเหรอคะไม่ลงสามรัฐเหรอไม่ลงก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีก็เลยอ่ะโอเคเปิด กลุ่ม VIP แล้วกันจะได้สะดวกง่ายเลิกงานกลับมาพี่น้องก่อนนั่งคำนวณตัวเลข วางที่กลุ่มเลยจบค่ะคือไม่ต้องแบบ มานั่งตัดต่อคลิปอัดคลิปนะคะแต่ก็จะพยายามมาลงให้นะคะพยายามจะอัดคลิปวันไหนที่ไม่ทำงานวันจันทร์เนี่ยพี่น้องไม่ทำงานก็ลงคลิปให้ส่วนอังคารพุธเนี่ยก็จะทำงานต่ออีกแต่วันจันทร์หยุดนะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งก็จะหยุดแค่วัน2วันนะคะ ทีนี้มาเรามาลุยกันต่อนะคะสำหรับวันจันทร์นี้พี่น้องให้เด่นนะคะ เด่นรูดที่2แล้วก็7ค่ะ จับคู่นะคะ2 0 2 5 2 7 2 8นะคะ7 4 7 3 7 4 7 5แล้วก็7 6นะคะสำหรับจับคู่นะ นี่ค่ะหุ้นเช้าบ่ายนะคะไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์อินเดียแล้วก็อียิปต์ลากไปเลยนะคะลากไปเลย สำหรับหุ้นนะก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังจันทร์ที่แล้วนี่ก็ปัง วันเดี๋ยวดูให้ย้อนหลังแล้วกันเนาะว่าวันไหนบ้างนะวันจันทร์ก็16เด้งนะคะวันจันทร์16เด้ง ไหนเอ่ยวันจันทร์16เด้ง วันอังคารที่ วันจันทร์ที่6เนาะวันอังคารที่7นี่7เด้งวันอังคารนี่เด้งน้อยหน่อยนะคะส่วนวันที่8วันพุธนี่12เด้งนะ วันพฤหัสที่9 8เด้งนะคะวันศุกร์ที่10วันศุกร์ที่10นี่10เด้งนะสำหรับ หุ้นนะคะก็วางที่กลุ่ม VIP สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ